ทุกคน วันนี้มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ดูซอมบี้เขาทำหน้าจ่อยๆ <laughs> ทำหน้าทำหน้าเหมือนทำอะไรความผิดสักอย่างหนึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดูผมจะให้ดู ทุกคน ผมก็ว่าทำไมวงจรผมดูดิ กล้องวงจรผมอะผมไม่เห็น ดูมันกัดสายไฟดิ เนี่ย มันกัดสายไฟอะเนี่ยพอดีผมออกมาจากนั้นน่ะ ผมก็ขยับปลั๊กไฟไม่ติดสักที ผมลงมา และนี่มันเละแล้วอะแปลว่าซอมบี้มัน ซอมบี้เธอตัดสายกล้องวงจรนี่คือความหมายคืออะไร เธอกำลังทำอะไรจ๊ะ สารภาพมาเลยเธอทำอะไรนะสารภาพมาให้ เอฟ ซี เลย พ่อด้วยทุกคน คือวันนี้ผม นอนแบบมันมันง่วงจะอ่าน เห็นไหม เขามาแล้วนี่นี่เขามาแล้วทุกคนนี่ ถ้าทำอย่างนี้กระทำความผิดนะเนี่ย กระทำความผิดนะเนี่ย ซอมบี้ <laughs> แล้วหนูไปกัดสายไฟได้ไงพ่องงอ่ะ งงมากเลย แล้วหนูรู้ได้ไงว่า <laughs> หนูต้องทำอะไรแน่เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยฮะหนูต้องทำอะไรแน่เลยอ่ะอืมอืมบอกพ่ออืม <laughs> เออทุกคนหรือว่ามันปวดฉี่แล้ววันนี้ผมตื่นตื่นสายจริงผมเพลียมากทุกคนนึกออกไหมผมตื่นสายเมื่อกี้ผมพานางไปไปฉี่แล้ว แต่ผมเห็นไอ้ตรงไอ้ไอ้ผ้าตรงห้องครัวผมอะตรงเท้าอะมันมีรอยน้ำอะทุกคน แต่ผมดมมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยอะทุกคนมัน เออผมขอสอบถามหน่อยเยี่ยวหมาเนี่ยมันมันมีมันเหม็นไหมคือมันไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคนมันมันเหมือนน้ำเปล่าอ่ะคือผมเข้าใจว่ามันฉี่หรือเปล่าดูดิดูดูมันทำหน้าตา <laughs> เอ้านี่คืออะไรจ๊ะนี่อะไรจ๊ะนี่อะไรจ๊ะนำโชคอืมนำโชคอืมทุกคนทำไมนำโชควันนี้มาหาผมอ่ะผมงงเออทุกคนผมมีอะไรบอกด้วยทุกคนไอไอเรื่องประเด็นที่ซอมบี้เขาตัดสายกล้องวงจรปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาต่อใหม่อืมแต่นางจะกากันเก่งอะไรเกินขนาดนี้รู้ด้วยนะว่าผมส่องนะ <laughs> รู้ด้วยนะเขาส่องอ่ะผมว่าเขาจะต้องฉี่แล้วก็เขาก็แบบตัดสายกล้องก่อน ก่อนที่พ่อจะมาดุอย่างรุนแรงแน่เลยเนี่ย ทุกคน เออผมจะเล่าอะไรให้ฟังเป็นเป็นเรื่องดีนะไม่ใช่เรื่องไม่ดีอันนี้อันนี้ช่างมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉี่อะไรเพราะผมสั่งน้ำยา ถูพื้นจากไอ้ Lazada แล้วพอดีผมออกไปไม่ได้ไงมันต้องใช้น้ำยาถูพื้นแต่ไอ้ฉี่ตรงตรงที่ผมบอก อ่ะผมสันนิษฐานว่าฉี่นะไม่ใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าหนึ่งผมตื่นสายเพราะปกติผมตื่นตีสี่ครึ่งวันนี้ตื่นเกือบหกโมงทุกคนผมเพลียมาก อืม แล้วนางปวดฉี่หรือเปล่าแต่ประเด็นคือฉี่มันไม่มีกลิ่นเลย เอองงงงเหมือนกันนางซอมบี้เออทุกคน มีอะไรจะเล่าให้ฟังนี่พอดีนำโชคมาพอดีทุกคน นำโชคอ่ะ นำโชคก็มียี่สิบนิ้วทุกคนนำโชคนะเดี๋ยวผมให้ดูนำโชคให้ดูก่อนนำโชค ให้ให้ เอฟ ซี ดูก่อน นี่ทุกคน นี่ทุกคนนี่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  เขาดิ้นอยู่เดี๋ยวรอเขาหลับเพลินๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเขามียี่สิบนิ้ว นำโชคเนี่ย อ่านำโชค นี่นี่เห็นไหม ยี่สิบนิ้ว ส่วนส่วนตัวอื่นนะ ขาหน้าจะมีสิบนิ้วขาหลังก็จะมีอ่าแปดนิ้ว ตัวอื่นนะ หรือว่ามันยังไม่ออกผมไม่แน่ใจนะแต่คือที่มีครบหมดเลยมี อ่าองค์หญิง องค์หญิงเอล มียี่สิบนิ้วแล้วก็อ่าชัดเจนที่สุดก็คือ อะไร อ่าอาซอบบี้เอาเอามือเอามือมาจับพ่อนี่คืออะไร พ่ออย่าพูดมาก อย่าพูดไป เดี๋ยวป้า เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เขาจะไปตีหวยแหมซอมบี้นี่เขารู้นะเขามือมาแตะมือผมอ่ะอืมโอ้ยนี่ นะทุกคน อืม เออก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์นะก็น่าก็จริงนะไอ้ที่ว่าอ่าไอ้แม็กกับ แม็กกี้กับแน็กกี้อ่ะมันชื่อมันคล้ายกันนะก็สรุปว่าแม็กกี้อ่ะ แม็กกี้คือตัวหลังสีดำนะ อ่าส่วนไอ้ตัวหลังสีแดงผมเปลี่ยนก็ได้ผมตามใจ เอฟ ซี ผมเป็นชื่อแจ็คสัน แจ็คสันดีกว่าเพราะว่าผมเห็น เอฟ ซี เขียนมาชื่อแจ็ค แจ็คสัน เนาะเพราะว่า เพราะว่าอีกอย่างตัวแรกเนี่ยผมอยากให้เป็นเด่น ก็คือพี่มาร์คนี่พี่มาร์คของเราพี่มาร์คเห็นไหม พี่มาร์คเป็นพี่ชายคนโต แจ็คสัน แจ็คสันเนี่ยนี่เนี่ยสีแดงๆนี่แจ็คสันอืมดู ดูท่าทางนี่หน่อยอืมเนาะ นะผม เดี๋ยวต้องใช้ <laughs> เวลาชินอยู่เดี๋ยวผมจะเรียกติดปากนะแต่นำโชคของเรานี่ เออทุกคนนำโชคเรามียี่สิบนิ้วจริงเลยอืมเนาะ เออ ดูดิปอกคอเขาดิทุกคน แต่ประเด็นนะ ซอมบี้เขาไม่บอกผม เขาทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบสายตาเขาเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมล่ะ สายตาเขาแบบ เหมือนเขากระทำผิดอะ คือสายตาแบบนี้ผมรู้เลยว่าเวลานางกระทำความผิดอะนายจะนางจะทำสายตาแบบนี้ แล้วนางก็จะมือมาจับผม เวลาผม เพราะว่าตอนที่ผมลงมาผมก็ดูกล้องใช่ไหมว่ามัน กล้องมัน วาง ละเกะละกะใช่ไหมแล้วก็สายไฟขาดอะ ผมก็เอ๊ะอะไรเนี่ย หนูก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกหนูไม่เข้ามาแล้วบ้านหนูหรอกเข้ามาไม่ได้ด้วย ก็จะมีใครก็มีหนูหนูซอมบี้ตัวเดียวทุกคน เออ งงมากๆเลย เธอนี่ทำให้ฉันนี่งงตลอดเวลาเลยนะซอมบี้ แต่สารภาพวันนี้ตื่นสายเพราะตื่นสายจริงๆแต่เธอก็ไม่เคยเล่าให้ว่าฟังเลยนะอืม ไง อืมอ่าไม่เสียสาว เมื่อเสียสาวเป็นใครเนี่ย หรือว่าเธอเป็น พวกองค์กรสายลับหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเธอทำงานแบบเหมือนสายลับเลยอ่ะ กล้องวงจรพ่อมันยังตัด ยังรู้เลยว่าต้องตัดสายไฟ อืม น่างงมากเลยอ่ะไม่สายลับเนี่ย เธอนี่ต้องทำให้ ทำงานให้กับพวก เอฟ บี ไอ แน่เลยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ซอมบี้คิดในใจพ่อชักจะรู้มากเกินไปแล้วเนี่ยพ่อเนี่ย พ่อนี่ฉลาดนะเนี่ยพ่อเนี่ย อืม ตั้งแต่หนูเข้ามานี่พ่อ หนูไม่คิดว่าพ่อจะรู้อะไรเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ซอมบี้คิด หนูอุตส่าห์ลงทุน ลงทุนโอ้โห มี มีเบบีให้ตั้งเจ็ดตัว หรือว่าหนูเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่า ซอมบี้ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวช่างมันเดี๋ยว ตั้งฮะแหมเขามีรับลมคมในเนี่ยซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ต้อง จัดการไม่ใช่จัดการดิผมต้องหาความลับเขาให้ได้ว่า เขาเป็นเป็นอะไร ยังไงไอ้เรื่องกล้องนี่ผมก็ยังงงนะเก็บไว้ในหัวก่อน เอฟ ซี ก็นั่งงงนะ เนาะแล้วเรื่องฉี่ผมก็งงฉี่หรือเปล่าไม่แน่ใจคือมันแล้วมันน้ำอะไรอะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็น อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูว่าพื้นน้ำ แต่ผมไปตากแล้วเนี่ย บนผ้าเนี่ยผ้าปูพื้นปูเท้าเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วเป็นน้ำเป็นน้ำเวิ้งเลยนะผมตากแล้ว แต่มันไม่มีกลิ่นทุกคน มันไม่มีกลิ่น เนี่ย ผ้าผมตากแล้วเนี่ยเนี่ยผมตากเนี่ยผ้าเนี่ยเห็นไหม งงมากเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วยไง ชนะ โอ้ชนะเธอสดชื่นมากเลยอะ โอ้ยเธอสดชื่นอะ โอ้ ชนะ โอ้ทำไมมันสดชื่นจังทุกคนอากาศแบบ โอ้โหชนะแบบ เขียวสวยมากเลย ชนะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักไหม พ่อซอมบี้ ฝนตกหนักมากฉันชอบมากๆเลย ทำให้อากาศสดชื่นแล้ว แล้วเธอเห็นอะไรไหม ไอในห้องเนี้ยเห็นอะไรไหม อืมฉันเห็น ฉันเห็นอ่า อ่าสิ่ง สิ่งที่มีไฟกระพริบสีแดง ร่วงหล่นลงมาฉันไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร อืม เออนั่นแหละฉันจะถามเธอแล้ว มัน มันคือกล้องวงจรเธอรู้จักไหม กล้องวงจรอะ อืมกล้องวงจร กล้องวงจรพวกมนุษย์เขาใช้กันเหรอพ่อซอมบี้ ใช่ พวกเราใช้กันเวลาเราไม่อยู่บ้านหรือหรือตำแหน่งที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ติดกล้องไว้ไง มันเป็นตาอีกตาทิพย์เขาเรียกว่าตาทิพย์ เหรอ เป็นอย่างนี้นี่เอง อืม มนุษย์นี่พัฒนาเนาะ ใช่เขาพัฒนามา มานานแล้วแหละ ตั้งแต่ฉันยังไม่เกิดละ เออมันพัฒนาอยู่นู่นเมืองนอกนู่น ประเทศฉันเพิ่งจะพัฒนามาสักระยะหนึ่งละ อืมช่างมันเถอะชนะมันเป็นเรื่อง อ่า หาคำตอบไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะหาวิธีเอา นะขอบคุณมาก ถามชนะก็ไม่รู้เรื่อง นางก็ <coughs> มัว แต่ง ผม นางมัวหวีผมเลยของนางช่างนางเถอะ ตอนนี้ผม มาดูมาเวล แต่ ก็ยังสงสัยไม่ได้อยู่ดีนะสายไฟทั้งเส้นเบลเลอร์เบล่ากัดขาดได้ยังไง ฟันนางอะ ฟันนางก็หลอ เอ๊ะสงสัยอะเขาดูดิว่าตรวจฟันดิ ฟันนางก็ไม่ได้ว่าคมอะไรนักหนานะ ซอมบี้ อืม อืม เอ๊ะยังไงเนี่ย แล้วทำไมหนูต้องมีพิรุธด้วยอ่ะ ฮะ สายตาหนูมีพิรุธนะ ลองมองตาพ่อดิ มองตาพ่อสบตาดิ สายตามาสบตากัน มีพิรุธนะ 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 เอ๊ะ ยังไง อืม นะ ดู ซอมบี้ ซอมบี้ แม่นินจาสาวอืมแม่สาวกากัน แม่สายลับอะไรสักอย่างอืม แม่สาวลูกดก ทุกคน พอดีเด็กๆนอนแล้วผมจะพาทุกคนมาดู ยี่สิบ นิ้วของ นำโชคนา เนี่ย ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยยี่สิบนิ้ว แต่มึงนอนหงายนี่หมายความอะไรเห็น นอนมาสองสามวันแล้วนอนหงายเห็นไหมทุกคน มียี่สิบนิ้ว นำโชคจะมีครบเลยยี่สิบนิ้วทุกคน อ่า อืม เห็นไหมทุกคนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ในอีกนิ้วหนึ่ง เนี่ย เนี่ย นำโชคจะมีครบยี่สิบนิ้วครบหมดเลย แล้ว มี ผมเห็นสองครั้งละที่ มันชอบนอนแบบนี้ทุกคน ความหมายคืออะไร จะให้อะไร เนี่ยนอนท่านี้ทุกคนผมเพิ่งเห็นมันสองครั้งแล้วเนี่ย ปกติปกติเขาก็จะนอนคว่ำใช่ไหมนอนคว่ำหรือนอนท่าแบบนี้ นะ เหมือนใน ท่าพวกนี้ อันนี้คือพี่พี่มาร์กนะอันนี้ไอ้แม็กไอ้แม็กกี้นู่นไอ้แจ็คสันอยู่นู่น เนี่ยมันนอนท่าเนี้ยทุกคน ไหนไหนไหนเห็นไหม บิดแล้วบิดแล้ว นะมันจะรู้ตัวแล้ว มันจะรู้ตัวแล้ว เออผมพามาดูเนาะ อืมจะได้ เอฟ ซี ได้ชมว่าเออ นำโชคนี่เขามียี่สิบนิ้วนะน้องชายของนาโนะ โอเค